สำหรับใครที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศมีทีมงานมีลูกน้อง หลายท่านคงปวดหัวเนาะการบริหารลูกน้องการบริหารคนเนี่ยมันยากยากมันเป็นเรื่องที่คลาสสิกที่สุดเลย ดังนั้นค่ะ เราต้องมาดูโหงวเฮ้งลูกน้องกัน ว่าทีมงานลูกน้องของเราเนี่ยโหงวเฮ้งแบบไหนจะได้จับทางถูกใช่ไหมถ้าคุณมีลูกน้องนะคะ ที่มีลักษณะแบบหน้าสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะแต่ไม่มีเหลี่ยมมีมุมนะ เป็นมนมนหน่อยเหมือนลูกเต๋าคุณนึกสภาพเหมือนลูกเต๋าเนี่ยลูกเต๋าเนี่ยหน้าสี่เหลี่ยมลูกเต๋าแบบนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่ละเอียดละเอียดมากข้อมูลแม่นเป๊ะทำงานตามขั้นตอนตามแบบแผน เป็นคนมีระเบียบ เป็นคนรักษากฎเกณฑ์ ซึ่งบางทีมันสตริกเกินไป เราก็จะอาจจะหงุดหงิดว่ามันช้า ด้วยความที่ละเอียดเนี่ยมันจะช้านิดหนึ่งนะ คุณก็จะหงุดหงิดว่าอุ้ยมันไม่เสร็จสักที มันคิดแล้วคิดอีกอยู่นั่นเมื่อไหร่มันจะลงมือทำสักทีใช่ไหมดังนั้นค่ะสำหรับคนธาตุดินวิธีการสั่งงานของคุณ คุณจะต้องสั่งงานโดยการกำหนด deadline ค่ะ เพื่อให้เขาทำงานให้เสร็จตามกำหนดการอ่าอาจจะเป็นการกดดันเล็กน้อยนะคะอ่าแล้ววิธีการอีกอย่างหนึ่งเวลาสั่งงานเนี่ยคุณก็สั่งงานแบบเขาเรียกว่าให้ assignment ไปเลย คือกำหนดไปเลยว่าให้เขาทำอะไรอ่าอยู่ในกรอบกรอบนี้เขาก็จะทำงานอยู่ในกรอบกรอบนี้ แต่ถ้าคุณไปบอกเปิดกว้างอะลองไปคิดมาลองไปทำมารับรองไม่เสร็จสักที เพราะที่สำคัญคนธาตุดินไม่ได้เป็นคนที่มีไอเดียอะไรใหม่ๆ คนธาตุดินชอบทำอะไรแบบเดิมๆ ชอบทำอะไรอยู่บนข้อมูล ชอบทำอะไรที่แบบมีแหล่งอ้างอิงที่ถูกต้องค่อนข้างเป๊ะค่อนข้างละเอียด ดังนั้นเอาเขาไปวางแผนงานดีกว่า อย่าเอาเขามาเสนอไอเดีย หรือจะให้เขาไปทำอะไรที่มันจะต้องรวดเร็วทันใจทำเดี๋ยวนี้ตัดสินใจเฉพาะหน้านั่นคงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีลูกน้องแบบนี้เอาไปวางแผนงานค่ะ รับรองละเอียดเป๊ะแล้ว